อาจารย์ชื่ออาจอำนงค์ อภิรักษ์ภูบาลนะครับ ปัจจุบันเป็นวิทยากรหลักสูตรที่เชี่ยวชาญทางด้าน productivity improvement เรื่องการปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นปรับปรุงทางด้านต้นทุน เรื่องคุณภาพ เรื่องการจัดส่ง จะเน้นแนวทางด้าน Lean Six Sigma นะครับ ส่วนความเชี่ยวชาญด้านอื่นจะเกี่ยวข้องกับภาวะผู้นำการสื่อสาร การให้ feedback แล้วก็การโค้ช หลักสูตรนี้ชื่อว่า A สาม Thinking หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือ รูปแบบการคิดแบบ A สาม ไอ้เจ้า A สาม Thinking เนี่ยจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยเห็นด้วยกับสิ่งที่เรากำลังคิดกำลังทำในองค์กร ใครที่เกี่ยวข้องใครที่เหมาะสำหรับหลักสูตรนี้แน่นอน องค์กรเติบโตไม่สามารถมาจากส่วนใดส่วนหนึ่งได้ มาจากทุกคนในองค์กร ดังนั้น A สาม Thinking เนี่ยหลักสูตรนี้เหมาะสมตั้งแต่ผู้บริหารนะครับผู้จัดการหัวหน้างาน หรือแม้แต่พนักงานทุกคนเหมาะสมหมด ในหลักสูตรนี้นะครับ A สาม Thinking เนี่ยเนื้อหาเนี่ยเราจะพูดถึงว่าเจ้า A สาม เนี่ยมันคืออะไร เชื่อไหมว่าคนส่วนใหญ่มักจะสงสัยว่า A สาม คืออะไร A สาม มันมีประโยชน์มาก ไม่ใช่ประโยชน์เฉพาะตัวเราเอง แต่มีประโยชน์ทั้งองค์กร ดังนั้นเราจะมาพูดถึงประโยชน์ด้วย เราจะพูดถึงการนำไปใช้ในแต่ละส่วนงาน การแก้ปัญหา การวางกลยุทธ์ใช้ยังไง การนำ A สาม ให้น่าสนใจ แหล่งข้อมูลต่างๆ สำหรับคนที่ต้องการไปศึกษาเพิ่มเติมสำหรับ A สาม นะครับ อันนี้คือเนื้อหาที่จะอยู่ในหลักสูตร A สาม Thinking Model นี้ครับ คุณอยากล้มเหลวหรือสำเร็จนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนอยากสำเร็จ หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ทุกคนสำเร็จในการทำงาน คือการมีทีมงานที่ดี หัวหน้าลูกน้องเพื่อนร่วมงาน ช่วยคุณสนับสนุนคุณในการทำงาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่บรรจุอยู่ใน A สาม Thinking Model พบกันที่ e-training สถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์